สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับแป้งอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่คอนโดย่านนวมินทร์ แปดสิบหก ค่ะ โครงการนี้ทำเลทองมากๆ อยู่ติดโลตัสสุขาภิบาลหนึ่งเลยนะ คือมีประตูเดินทะลุด้านหลังไปได้เลย แล้วก็อยู่ใกล้โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์มากๆ คือแถวนี้ทำเลทองมากๆ ใครจะซื้ออยู่เองก็ได้ ปล่อยเช่าก็คุ้มสุดๆแล้ว พิเศษสุดๆเลยห้องนี้นะคะ เป็นห้องมุมทุกคน ห้องมุมที่นี่คือหายากมากๆนะปีหนึ่งอาจจะมีหลุดมาแค่ห้องเดียวเอง ซึ่งตอนนี้แป้งพามาดูห้องมุมเรียบร้อยแล้ว ห้องมุมของเราก็จะมีหน้าต่างตรงนี้ให้อีกฝั่งนึงนะ คือก็คือจะรับแสงได้เต็มที่เลย แล้วก็โครงการนี้นะคะ ชื่อโครงการว่า Plum Condo นวมินทร์นะ ห้องนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน บาทเท่านั้น ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ไม่มีภาระหนี้สิน ก็สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้ว เดี๋ยวตัวห้องจะเป็นยังไงเราไปเริ่มดูตั้งแต่ทางเข้าห้องเลยนะคะ เริ่มกันที่ประตูทางเข้าของเรานะคะ จะเป็นประตูระบบ Digital door lock ตัวนี้ใช้งานได้ถึง ห้า ฟังก์ชันเลยนะคะ ทั้ง Key Card ลายนิ้วมือ รหัสผ่านนะคะ กุญแจ แล้วก็มีบลูทูธในโทรศัพท์มือถือเป็นแอปพลิเคชันเลยนะ คือเลิศมากๆ ฟังก์ชันหลักล้านเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเวลาที่เราอยู่ห้องเรียบร้อยไม่มีใครมาแล้วอ่ะ เราสามารถเป็นแบบ manual lock ได้เนาะ ต่อให้มีรหัสอะไรก็เข้ามาไม่ได้ คือปลอดภัยสุดๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญห้องนี้ด้วยความที่เป็นห้องมุม คือมันจะไม่มีใครเดินผ่านห้องเราแล้วนะ คือเรื่องความเป็นส่วนตัวเนี่ยที่หนึ่งเลยนะคะอ่ะเข้ามาในมุมห้องนะคะ มุมขวามือของเรา อันนี้จะเป็นโซนโต๊ะทานอาหารนะคะ หรือว่าโต๊ะทำงานเป็นโต๊ะอเนกประสงค์เนาะ มาพร้อมเก้าอี้ให้สองตัวเลย เป็นเก้าอี้เบาะคือนุ่มมากอย่างดีเลยนะคะ แล้วมองขึ้นไปด้านบนตรงนี้เราจะเจอ built-in ตู้เก็บของค่ะ อันนี้ก็คือแบบว่าถูกใจสาวๆนะ ใครที่แบบว่าของเยอะๆก็คือมีพื้นที่เก็บของเพิ่มเติมเยอะมากๆ แต่ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยมันจะไม่พอหรือเปล่าไม่เป็นไร ตรงนี้พื้นที่เหลือติดมาเพิ่มได้นะคะอ่ะฝั่งตรงข้ามโซนโต๊ะและก็เก้าอี้นะ จะเป็นโซนโซฟาค่ะ โซฟาของเรานะ อันนี้นั่งได้แบบว่าถ้านั่งแบบเบียดๆหน่อยนะสี่คนก็ได้ แต่ถ้านั่งสบายๆก็คือ สองถึงสาม คนนะคะ อันนี้เป็นโซฟาใหม่อย่างดีของคอนเซปต์นะคะ ฝั่งตรงข้ามโซฟาของเราจะเป็นชั้นวางทีวีค่ะ ตัวนี้ก็คือกว้างมากเลยนะ สามารถวางทีวีขนาดแบบ สี่สิบห้าสิบ นิ้วอะไรก็คือวางได้สบายเลยนะคะ แล้วก็หน้าโซฟาตรงกลางตรงนี้เราจะมีเป็นโต๊ะกลางให้เผื่อไว้วางของวางโทรศัพท์มือถือหรืออ่านหนังสือก็ได้ นี่แล้วหน้าต่างมุมนี้พิเศษสุดๆเลย มันเปิดได้นะคะ นี่เปิดออกไปได้จริงเนาะ แล้วก็ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดออกไปรับลมได้ คือถ้าใครแบบไม่อยากเปิดแอร์นะ เราเปิดหน้าต่างตรงนี้ แล้วก็เปิดหน้าต่างมุมนั้นนะ ทำให้ห้องอ่ะมันแบบลมโกร่งได้เลย คือประหยัดไฟได้มากๆเลยนะทุกคน อันนี้เป็นทริคนะ แล้วก็เราก็มีม่านให้ด้วยนะ ม่านตรงนี้เป็นม่านกัน ยู วี นี่เดี๋ยวปิดให้ดูก่อน กัน ยู วี ได้สูงสุดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอปิดไปอ่ะ feeling มันจะเหมือนกลางคืนเลยนะคะ คือถ้าใครที่แบบว่าไหนอยากจะแบบพักผ่อนเยอะๆ นอนตื่นสายนิดนึงอ่ะ ก็แนะนำให้ปิดผ้าม่านตัวนี้ได้เลยค่ะ นี่ระหว่างห้องนอนไปห้องนั่งเล่นของเรานะคะ ก็จะมีประตูกระจก อันนี้เป็นแบบสามบานนะ กั้นแบ่งโซนได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสามารถเปิดได้สองทางเลยนะ เปิดจากฝั่งนี้ก็ได้ หรือว่าจะเปิดจากอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะ นี่อันนี้เป็นบานเลื่อนอลูมิเนียมอย่างดีเลย เข้ามาที่ห้องนอนของเราคือห้องนี้พิเศษมาก มีเตียงขนาด หก ฟุตนะคะ มาพร้อมฟูกให้เลยนะ แล้วคือแบบว่าคิดดูสิว่าขนาดเราวางเตียง หก ฟุตแล้วอะพื้นที่ตรงนี้ยังเหลืออีกเยอะมาก ใครจะแบบทำโต๊ะเครื่องแป้งเพิ่มเติม หรือว่าเอาโต๊ะคอมโต๊ะทำงานมาตั้งเพิ่มก็ได้นะคะ ด้วยความที่ห้องนี้ขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบเก้า ตารางเมตร คือพื้นที่เขาเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าต่างมุมนี้กันดีกว่า นี่ห้องนี้อยู่ชั้นเจ็ด วิวโล่งมากทุกคน นี่เป็นวิวชั้นเจ็ดนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยผ้าม่านจะเป็นม่านสองชั้นกัน ยู วี นะคะ ชั้นนี้จะเป็นผ้าโปร่งอะถ้าเราปิดชั้นนี้นะ มันก็จะทำให้แสงข้างนอกอะเข้ามาแบบ drop ลงไม่แสบตาจนเกินไป แต่ถ้าเราปิดตัวผ้ากัน ยู วี ไปมันก็จะทึบขึ้นมาเลยนะคะ นี่จะเหมือนมุมเมื่อกี้ที่แป้งปิดให้ดูเนาะอ่ะแล้วก็มาดูมุมปลายเตียงของเราดีกว่า ปลายเตียงจะมีตู้เสื้อผ้า ตู้นี้คือใหญ่มาก คือทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายอ่ะใส่ด้วยกันได้เลยนะ คือมันใหญ่มากจริงๆ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่ แล้วก็มีไฟให้ด้วยนะคะ มีที่วางของบนล่าง มีลิ้นชัก คือแบบครบฟังก์ชันมากๆเลย แล้วก็ข้างๆมุมนี้ก็จะมีแอร์ให้ของ Panasonic เย็นฉ่ำสุดๆเลยค่ะ อ๋อ แล้วก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งตัวพื้นของห้องนี้นะคะ จะเป็นกระเบื้องยาง เอส พี ซี อย่างดีนะ คือคุณสมบัติเลิศมากๆเลย กันน้ำ ปลวกไม่กินนะคะ แล้วก็ไม่ลามไฟ แล้วก็รับแรงกระแทกได้ดีสุดๆเลย เดี๋ยวเราไปดูโซนครัวกันดีกว่าค่ะ ครัวห้องนี้ต้องบอกว่าพิเศษสุดๆเลยนะ คือด้วยความที่เขาเป็นครัวแยกสัดส่วนชัดเจนมากๆ คือใครที่ชอบทำอาหารต้องบอกว่าพลาดไม่ได้นะ ผัดกะเพราก็คือไม่ต้องกลัวกลิ่นกะเพราอะเข้าไปในห้องเลย นี่อันนี้ก็จะเป็นครัวนะคะ อันนี้ก็คือมีโค้ดหินอ่อนให้เนาะ แล้วก็ใครที่ชอบทำอาหารเอาเตาไฟฟ้ามาตั้งตรงนี้ได้เลย อย่างที่แป้งแจ้งไป เครื่องดูดควันไม่ต้องมีช่องนี้วางไมโครเวฟค่ะ แล้วก็ใครจะเอาตู้เย็นมาวางเพิ่มเติมก็ได้นะ และที่สำคัญห้องนี้พิเศษสุดๆ มีแถมเครื่องซักผ้าให้ด้วย อันนี้ขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบ กิโลเลยนะทุกคน นี่คือใหญ่มากๆเลย นี่ครัวของเราก็จะมี built-in มีที่วางจาน คือพร้อมอยู่จริงๆค่ะ ไม่ต้องติดอะไรเพิ่มเลยนะ ใช้งานได้จริงฟังก์ชันครบมากๆอ่ะไปดูโซนสุดท้ายของเรากันดีกว่าค่ะ เป็นโซนห้องน้ำค่ะ นี่ในห้องน้ำก็จะแบ่งโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้แบบชัดเจนกว่านี้นะ สามารถซื้อผ้าม่านมาติดตรงนี้เพิ่มก็ได้ หรือว่าจะติดเป็นประตูกระจกกั้นโซนไปเลยก็ได้นะคะ ในโซนเปียกของเรามีเครื่องทำน้ำอุ่นแถมให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นประหยัดไฟเบอร์ห้าเลยนะ คือไม่ต้องกลัวเรื่องกินไฟเลย แล้วก็จุดเด่นของโครงการนี้เลยคือกระจกในห้องน้ำเขาทุกคนบานใหญ่มากค่ะ คือใหญ่แบบอื้อหือส่องแล้วแบบเห็นทั้งหน้าเลยนะ คือแต่งหน้าในนี้คือไม่ต้องกลัวว่าแบบตรงไหนจะมองไม่เห็นเลย แล้วก็ไฟห้องน้ำก็สว่างมากค่ะ นี่เดี๋ยวเราไปสรุปรายละเอียดของห้องนี้กันข้างในกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหลังจากชมมาครบทุกโซนแล้วชอบกันไหมคะ เดี๋ยวแป้งจะสรุปรายละเอียดโครงการนี้ให้ฟังนะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ Plum Condo นวมินทร์ค่ะ ห้องนี้ห้องมุม คือเป็นยูนิตที่หายากที่สุดนะ ห้องนี้ หนึ่ง ห้องนอนขนาด ยี่สิบเก้า ตารางเมตร ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน บาทเท่านั้น ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้ว พิเศษสุดๆเลยนะ คือครัวเขาก็แยกสัดส่วนชัดเจนมากๆแล้ว อันนี้นะคะอยู่ตึก B ตึก B มีฟิตเนสด้านบนด้วยนะคะ แล้วก็มีนิติด้วย แล้วก็หน้าโครงการนะคะ มีร้านสะดวกซื้อแล้วเรื่องที่จอดรถอ่ะก็คือมีใต้อาคารให้ด้วย แต่ถ้าใครมีเพื่อนมาหาสามารถจอดด้านหน้าได้เลยนะ คือโครงการนี้ต้องแนะนำเลยใครที่อยู่ย่านนวมินทร์นะต้องบอกว่าพลาดไม่ได้ เพราะว่าทำเลก็ดีแปลนห้องก็ดีคือห้องกว้างราคาถูกๆแบบนี้หายากมากนะคะ จะซื้ออยู่เองก็คุ้มปล่อยเช่ายิ่งคุ้มเข้าไปใหญ่เลย ยังไงใครที่สนใจนะคะ รีบทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ วันนี้แป้งพาชมห้องเท่านี้ก่อนแล้ว บ๊ายบาย